สวัสดีครับ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว ฟังก์ชัน เดี๋ยวไปทำงาน DIY ได้ มันจะเป็นมูเล่ระบบไฟฟ้าเป็นล็อกนะครับ เป็นคลัตช์ล็อกไฟฟ้า ล็อกได้ทั้งตัวบนและตัวล่าง ตัว main ล่างนี่เป็นตัว ส่งกำลัง ตัวนี้ตัวฟรี สมมติเราจ่ายไฟเข้า เนี่ย ตอนนี้ฟรีอยู่นะครับ มันก็จะจับกับหน้าคลัตช์ตัวนี้ทำให้ไปด้วยกันกับอีกอย่างหนึ่งหรือจะสั่งเบรกตัวมูเล่ล่าง สั่งเบรกตัวมูเล่ล่างก็ทำได้ด้วย สั่งเบรกตัวมูเล่ล่าง นี่ก็ล็อก เนี่ยล็อก ทั้งสองตัวทำงานสองตัว มีหลายฟังก์ชันมากครับตัวนี้ เหมาะกับ การนำไปประยุกต์ใช้พวกงาน ต่างๆได้นะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์